ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของ AEC Plus กับเกษมสันต์พบกับอาจารย์เกษมสันต์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.รุ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะของญี่ปุ่นแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยค่ะ
ครับเป็นวันคล้ายวันพระสมภพนะครับของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะครับเมื่อวานเรานำเสนอพระราชประวัติของท่านไปแล้ววันนี้จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับถ้าท่านเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นบางท่านอาจจะสังเกตบางท่านอาจจะไม่สังเกตดร.รุ่งอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนสังเกตเห็น
ค่ะ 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 ธนบัตร ใช่ สังเกตแล้วก็มีคนที่ชื่นชอบบนหน้าธนบัตรด้วยนะคะ
ใช่ครับก็คือธนบัตรญี่ปุ่นเขาไม่ได้เอารูปสมเด็จพระจักรพรรดิขึ้นนะครับเพราะถือว่าสมเด็จพระจักรพรรดิเนี่ยจุติมาจากสวงสวรรค์จากสวรรค์นะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะไปอยู่บนธนบัตรซึ่งอาจจะไปอยู่กับมือคนสกปรกหรือไปหล่นอยู่กับพื้นได้นี่คือวิธีคิดนะครับคำถามต่อมาคือแล้วใครล่ะอยู่บนธนบัตร
ค่ะ สวรรค์ ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะใครล่ะแต่ว่ามันมีหลากหลายมันมีหลายคนไม่ใช่มีคนเดียวนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรามีรายงานพิเศษเรื่องนี้ให้ชมกันครับเชิญชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมธนบัตรของประเทศญี่ปุ่น ถึงไม่มีภาพของสมเด็จพระจักรพรรดิหรือผู้นำประเทศอยู่บนธนบัตรเหมือนประเทศอื่น นั่นเพราะคนญี่ปุ่นเขาเคารพนับถือสมเด็จพระจักรพรรดิดังสมมุติเทพ ไม่อยากให้องค์จักรพรรดิต้องมาอยู่บนธนบัตร เพราะธนบัตรอาจไปตกอยู่ในมือของคนไม่ดีทำให้สมเด็จพระจักรพรรดิที่พวกเขานับถือแปดเปื้อน ญี่ปุ่นจึงให้ผู้ที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ มาอยู่บนธนบัตรแทนค่ะ โดยธนบัตรญี่ปุ่นที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมีอยู่ 4 มูลค่า คือ 1,000 เยน 2,000 เยน 5,000 เยน และ 10,000 เยน แต่ละมูลค่าก็จะมีบุคคลสำคัญที่แตกต่างกัน จะมีใครกันบ้างเราลองมาดูกันค่ะ ธนบัตรมูลค่า 1,000 เยน ด้านหน้ามีรูปของดร.ฮิเดโยะ โนกุชิ นักวิจัยทางการแพทย์ด้านแบคทีเรียชื่อดังระดับโลก มีชีวิตอยู่ในสมัยเมจิ หรือช่วงปี 2395 ถึง 2455 เขาเป็นนักวิจัยคนแรกของโลกที่ค้นพบเชื้อไข้เหลืองและเชื้อซิฟิลิส ด้านหลังของธนบัตร 1,000 เยนเป็นรูปของภูเขาไฟฟูจิและดอกซากุระ ธนบัตรมูลค่า 2,000 เยน ด้านหน้าเป็นรูปของประตูชูเรอิมอน ซึ่งตั้งอยู่ในโอกินาวา ส่วนด้านหลังของธนบัตรเป็นภาพจากนิยายเรื่องตำนานเกนจิ ที่แต่งโดยมุราสกิชิคิบุ นักแต่งนิยายสมัยใหม่คนแรกของโลก โดยภาพของเธออยู่ที่มุมขวาล่างของธนบัตรค่ะ ขณะที่ด้านหน้าของธนบัตร 5,000 เยน มีรูปของฮิกุจินัตสึ เจ้าของนามปากกาฮิกุจิอิจิโย นักประพันธ์ชื่อดังในสมัยเมจิ โดยนิยายที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ คือทาเคคุราเบะ สำหรับด้านหลังของธนบัตร 5,000 เยน เป็นภาพวาดดอกไอริส ที่มีชื่อว่าคาคิซึบาตสึ เป็นผลงานของโอกาตะโคริน มาถึงธนบัตร 10,000 เยน ธนบัตรที่มีมูลค่ามากที่สุด ด้านหน้ามีรูปของนายยูกิจิ ฟุคุซาวะ นักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญหลายแขนง ทั้งด้านการศึกษา การเมือง และสื่อมวลชน ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายสมัยเอโดะและสมัยเมจิตอนต้น หรือในช่วงระหว่างปี 2378 ถึง 2444 อาจารย์ฟุคุซาวะเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนชื่อเคโอกิจูคุ ซึ่งภายหลังได้พัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัยเคโอ มหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น และอาจารย์ฟุคุซาวะยังเป็นคนแรกที่นำวิทยาการสมัยใหม่ของตะวันตกมาสอนให้กับคนญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันก็แต่งหนังสือหลายเล่ม โดยเล่มที่มีชื่อเสียงที่สุด มีชื่อว่าการส่งเสริมการเรียนรู้ ส่วนด้านหลังของธนบัตร 10,000 เยน เป็นภาพของรูปปั้นนกฟินิกซ์จากวัดเบียวโดอิน ที่ตั้งอยู่ที่เมืองอุจิ ที่เกียวโตค่ะ รู้จักคนสำคัญบนธนบัตรญี่ปุ่นแล้ว ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ลองสังเกตธนบัตรของเขาดูนะคะ
ค่ะเป็นความรู้ที่ลึกซึ้งนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยที่เรียนที่นั่นไม่มีแบงค์2,000 เยน
อันนี้พูดถึงเรื่องนานมาแล้ว
ใช่โอ้ไม่นานเท่าไหร่อาจารย์ก็
ครับแต่ก่อนก็จะมีแบงค์พัน 5,000 หมื่นนะครับแล้วก็รูปบุคคลที่อยู่บนธนบัตรเป็นคนสำคัญซึ่งก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ไปก่อนหน้านั้น แบงค์พันใช่ ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยๆสมัยที่อยู่เนี่ยเป็นนัตสึเมะโซเซกิซึ่งก็เป็นนักประพันธ์ชื่อดังแล้วก็ชื่นชอบเขามากนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ ก็จะมีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอเป็นนักประพันธ์
นะ ค่ะ ใช่
เป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่ใบละหมื่นนี่ยังไม่เปลี่ยนอย่างฟุกุซาวะเหมือนเดิมครับทีนี้เรื่องที่เราน่าสนใจนี้อีกเรื่องก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังใช้เหรียญ1เยนอยู่
ค่ะ ยังไม่เปลี่ยนเป็นคนเดิมค่ะ อืม ค่ะ ใช่เหรียญเล็ก
อันนี้เมืองไทยน่าจะประยุกต์มาใช้นะครับถึงแม้หน่วยเงินเขาจะเล็กกว่าเราคือ 100 เยนเท่ากับ30
ๆอืม
บาทแต่เหรียญ1เยนยังมีเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยราคาไม่ได้ขึ้นทีละ5
ค่ะ
บาท10 บาทแบบเรา
ไม่อ่ะ
เขามีเศษเยนอยู่ด้วย
เป็นจุด <laughs> ตามเยนเลย
ครับ 384 เยนแล้วยังมีทอนยังมีเก็บอยู่นะครับอันนี้ก็ท่านที่รับผิดชอบเรื่องราคาสินค้าลองไปดูแล้วกันบ้านเราใช้แต่เงินเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญบาทก็แทบไม่มีละ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์น้อยมาก
เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นราคาเนี่ยขึ้นทีละ5 บาท 10 บาทมันแพงไปนิดนึง
ค่ะ มันแพงมากด้วยนะคะค่ะน่าสนใจค่ะ
ครับ ครับทีนี้มาดูในเรื่องของการลงทุนของญี่ปุ่นนะครับการลงทุนโดยตรงที่ภาษาเศรษฐศาสตร์บอก FDI เนี่ยนะครับ Foreign Direct Investment เป็นเรื่องจำเป็นสำคัญกับทุกประเทศเพราะว่าประเทศต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
ก็คือต้องการการลงทุนจากต่างชาติเข้ามานะคะค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าการลงทุนต่างชาติเข้ามา1เม็ดเงินเข้ามา
อืม
2เกิดการจ้างงาน3เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ค่ะ
บางอย่างเราทำไม่เป็นญี่ปุ่นทำเป็นมาลงทุนในเรา
ก็มาสอนให้เราทำเป็นนะคะค่ะ
ก็มา เราทำเป็นด้วยแล้วอุตสาหกรรมที่สำคัญสุดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ
SME การที่จะมีโรงงานใหญ่ๆมา1โรงงานเนี่ยนะครับไม่ใช่จ้างงานเฉพาะตรงนั้นเขาต้องจ้างซัพพลายเออร์รอบๆข้างนอ่กส่งชิ้นส่วนส่งโน่นนี่นั่นตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ใช ค่ะ
SME จะได้เกิดก็ตรงนี้นะครับเรามาดูกันวันนี้เนื่องจากเป็นสัปดาห์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเรามาดูว่าญี่ปุ่นการลงทุน
ค่ะ ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างค่ะ
ในบ้านเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมาดูก่อนว่า5ประเทศแรกที่มาลงทุนในประเทศไทยมากมายมีอะไรบ้างเห็นชัดเจนเลยญี่ปุ่นนี่เป็นเงินทุนสะสมนะครับเป็นเงินทุนสะสม
ค่ะ อืม
ญี่ปุ่น 70,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเอา
ค่ะ
33 บาทคูณ
อืม
ก็ประมาณ2ล้าน3แสน
อืม
ล้านบาท
โอ้โห
2.3 ล้านล้านบาทนะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์เป็นประเทศซึ่งลงทุนอยู่ในกลุ่ม AEC เหมือนกัน
ค่ะ
ลงทุนมากในประเทศไทยนี่เป็นเงินทุนสะสมนะครับ
ค่ะ
รวมแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
970,000 ล้านบาท
แต่สะสมนี่คือหมายถึงว่าหลายๆปีที่สะสมมารวมกัน
ตั้งแต่อดีตย้อนมาตั้งแต่อดีตย้อนมานะครับบางคนมาสะสมลงทุนบางคนบางขายโรงงานกลับไปแต่เงินล่าสุดที่ยังอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
มาจนถึงปัจจุบันตรงนี้นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
2.3 ล้านล้าน
ตรงนี้ค่ะ
นะครับประมาณ790,000 ล้านล้านสหรัฐอเมริกานะครับถ้าคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐก็ 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเป็นเงินบาทก็ 550,000 ล้านบาท
โอ้
มหาศาลนะครับเนเธอร์แลนด์ก็มากันเยอะครับ
ค่ะ
400,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็นี่เป็นเกาะ ที่ คนไปจดทะเบียนเป็นนอมินีไว้เป็นสวรรค์ของ
British Virgin Island อืม เป็นตัวแทนในการลงทุนนะคะ
ใช่ใช่ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทของคนไทยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ของคนสิงคโปร์ก็ได้เราบอกไม่ได้เพราะที่นี่เขาเป็นสวรรค์ของที่ฟอกเงินกัน
ค่ะก็คือเราไม่ได้ทราบที่มาตรงนั้นค่ะ
นะครับ ก็ 200,000 กว่าล้านมาอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้มาดูครับ
ค่ะ
ในกลุ่ม ASEAN บวก6นะครับมีใครมาลงทุนที่เรามากน้อยอย่างไรนะครับแน่นอนญี่ปุ่นยังอยู่ตรงนี้สิงคโปร์
ค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ
1 2 เหมือนกันตรงนี้นะครับมีมาเลเซียมาหน่อืยหนึ่งมาเลเซียก็
อ มมาเลเซีย
เห็นตัวเลขน้อยๆนี่เป็นหน่วยเป็นล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแสนล้านนะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
มาเลเซียมาลงทุนในไทยสะสมก็แสนล้าน
อืม
จีนกำลังเริ่มมา
ค่ะ
ในอดีตจีนน้อยมากแต่10 ปีที่ผ่านมาเริ่มมา
เริ่มมาแล้ว
แล้วค่อยดูเมื่อเรามีรถไฟฟ้ามีโน่นนี่นั่นจีนจะเป็นตรงนี้ผมว่าจะแซงในที่สุดจะวิ่งเข้ามาแซงตรงนี้
ค่ะ จะแซงเร็วด้วยนะคะค่ะ
ครับแล้วเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ก็ยังมาน้อยอยู่เกาหลีใต้ยังเน้นไปที่เวียดนามซะมากกว่านะครับทีนี้มาดูกันครับญี่ปุ่นยอดเงินลงทุนญี่ปุ่นในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างในช่วง
ค่ะ เวียดนาม
4-5 ปีย้อนหลังนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นยอดสะสมนะครับเป็นยอดลงทุนสุทธิในแต่ละปีแต่ละปีปีนี้เห็นว่าติดลบ
อืม ค่ะ น้ำท่วม
ตัวเลขเป็นงี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าไม่อย่างนี้ฮะการลงทุนเนี่ยบางทีเข้ามาลงทุนเอาเงินกู้มาก็ถือเป็นงานเป็นการลงทุนด้วยอันนี้คือเอากำไรส่งกลับประเทศคืนเงินกู้ไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับอันนี้เป็นยอดเน็ตในแต่ละปีแต่เห็นว่ายังมีแนวโน้ม
สึนามิ อืม ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับอันนี้เป็นญี่ปุ่นที่มาลงทุนญี่ปุ่นนิยมไปลงทุนที่ไหนมากปีล่าสุดเนี่ยนะครับข้อมูลบอกเราเลยว่าปีล่าสุดญี่ปุ่นไปลงทุนในทวีปอเมริกาเหนือก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเอง
ค่ะ
นะฮะ 1.5 ล้านล้านบาท
ไปซื้อกิจการบ้างอะไรบ้างค่ะ
ลงทุนฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มาเยอะก็คือในเอเชียของเรา
ค่ะ
1.3 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ไปยุโรปประมาณ1ล้านล้านบาทญี่ปุ่นวันนี้ลงทุนกระจัดกระจายแต่เดิมในเมืองไทยเนี่ยเวลาญี่ปุ่นมาเนี่ยครับจะลงทุนพวกเกี่ยวกับยานยนต์
ค่ะ อิเล็กทรอนิกส์
รถยนต์
ค่ะ
โลหะ
อืม
ตอนหลังเริ่มมีธุรกิจจะเห็นนะครับค้าปลีกค้าส่งเริ่มเข้ามาแล้วญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาแล้ว
ใช่ รายย่อยๆนะคะค่ะ
ธนาคารเริ่มเข้ามาแล้วธุรกิจประกันภัยนะครับตอนนี้เป็น
ค่ะ
4-5 ธุรกิจพวกนี้แล้วครับรวมทั้งโทรคมนาคมซึ่ง
อืม
ญี่ปุ่นสยายปีกไปทั่วโลกนะครับในเชิงประเทศ ในเชิงประเทศ 5 ประเทศแรกที่ญี่ปุ่นชอบไปลงทุน
ค่ะ
ประเทศไทยอยู่อันดับ 3 1 ก็คืออเมริกา
ค่ะ
2 คืออังกฤษ 3 ไทย
ประเทศไทย
ไทยเนี่ยญี่ปุ่นบอกว่าชอบเพราะ 1ทำเลที่ตั้งดี 2คนโอเคน่ารัก
ค่ะ
3 โอกาสขยายตลาดได้สูง
ค่ะ
4 ค่าแรงยังถูกอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมขยายความให้ท่านผู้ชมทราบอย่างนี้นะครับเวลาธุรกิจใหญ่ๆไปเนี่ยบางคนบอกเดี๋ยวเราวุ่นวายญี่ปุ่นจะย้ายฐาน
ค่ะ ไม่อะ
การย้ายฐานผลิตทำได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะหนึ่งโรงงานอย่างที่ตั้งเนี่ยมันจะมี SME ที่ช่วยผลิตสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ญี่ปุ่นจะเปลี่ยนที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ ไม่ได้ทำได้ง่ายๆค่ะ
ใช่แต่คำถามก็คือว่าเราได้พยายามจะเรียนรู้เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน 2 โครงการที่ญี่ปุ่นลงทุนมากๆในเราเนี่ยเป็นการลงทุนโครงการใหม่ๆ
ค่ะ
หรือเป็นโรงงานเก่าๆที่ขยายการลงทุนต่อไปเรื่อยๆและการขยายการลงทุนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นการขยายในเชิงเทคนิคเพื่อจะเอาสิทธิพิเศษทางด้าน
ค่ะ
BOI หรือเปล่า
หรือเปล่า
ประเทศเราได้ผลประโยชน์ตกค้างในประเทศมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามันอยู่ในแดนสนธยาคนไม่ค่อยรู้
ค่ะ ค่ะ แดนสัญญาตรงนี้อาจารย์คะอย่างญี่ปุ่นเองกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยเรานี่มีการคุยกันแล้วก็มีเหมือนกับเขียนบอกว่าเนี่ยเป็นไทย plus one คือประเทศญี่ปุ่นยังสนใจจะลงทุนในไทยแต่ว่า plus one หมายถึงว่า plus one ประเทศอื่นๆใน ASEAN อาจารย์มองนี้ค่ะว่านอกจากไทยเราณจุดนี้ญี่ปุ่นสนใจไปลงทุนที่ไหนมากที่สุดใน ASEAN ค่ะ
ไปหมดเลย เมียนมาไป
ค่ะ
เวียดนามไป
แยกประเภทอย่างนี้หรือเปล่าคะค่ะ
ไปหมดเลยครับคือญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่คือทุกประเทศทั่วโลกคนที่ฉลาดเนี่ยจะกระจายอย่างรถยนต์เนี่ยที่คิดว่าอยู่เมืองไทยเยอะๆเนี่ยวันนี้เข้าไปอินเดียก็เยอะนะครับอินโดนี่เซียก็เยอะเพราะนั้นเป็นสามเหลี่ยมในการผลิตรถยนต์แล้วก็บางอย่างผลิตเราถึงเองผลิตได้
กระจาย ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นก็จะลองสมมติอย่างเกียร์เอามาจากอินเดียเอามาลองใช้ดูไทยส่งไปอินโดเพราะว่าเผื่อว่าที่ใดที่หนึ่งมีปัญหาเขาเชื่อมโยงได้หมด
เขาก็จะเชื่อมโยง supply chain อะไรของเขาได้นะคะ
เขา ครับเขาจะไม่เอาไข่ทั้งหมดใส่ตะกร้าใบเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างรถยนต์เนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่ผมค้างไว้นิดเดียวดร.
ค่ะ ค่ะ
รุ่งก็คือว่าวันนี้ต้องถามตัวเองว่าเราได้ประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหน2และการที่ต่างชาติที่เริ่มขยับไปที่อื่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นเริ่มไปเวียดนามเยอะเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องระวังเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาไปตั้งโรงงานใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
SME ก็จะมีรองรับรายย่อยๆมาผลิตรองรับเมื่อไปรายย่อยๆไปเกิดขึ้นผลิตรองรับเยอะเวลาเขาบอกกลับมาเมืองไทยเถอะเขาก็จะไม่มา
ค่ะ ค่ะ นะ
นึกออกใช่ไหมครับอย่างพวกเกาหลีพวกผลิตสมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ยวันนี้ทุกคนไปเวียดนามหมดถามว่ามาเมืองไทยไหมมายังไงอ่ะ SME เราไม่รองรับเราไม่พร้อมรองรับเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้ช้าเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับตัวไม่ทัน
จริงค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรารู้แล้วเราต้องมีการปรับตัวต้องมีการพูดคุยกันด้วยนะคะยุทธศาสตร์ต้องขยับการทำต้องเกิดได้จริงค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมา AEC Plus Delivery สักครู่ค่ะ